สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางสาวของขวัญบำบัดเรียก ครูสั้นๆว่าครูขวัญนะคะสอนชั้นป .6 นักเรียน เคย ถ่ายรูปกันไหมคะ นักเรียนเคยฟังเพลงหรือ อัดเพลงอัดวิดีโอกันไหมคะ แล้วนักเรียน เคย ใช้ อุปกรณ์อะไรในการ อัดวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพคะ
กล้องวิดีโอ เทปค่ะ GoPro โดรน
นักเรียนทุกคนนั่งตัวตรงค่ะยืดอกนั่งตัวตรง แล้วก็ยื่นมือมาข้างหน้าค่ะ ยื่นมือมาข้างหน้าสองมือเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จับที่หัวค่ะ หัวค่ะ เข่าค่ะ ไหล่ค่ะ หัวค่ะ เข่าค่ะ หัวค่ะ ไหล่ค่ะ เข่าค่ะ เข่าค่ะ หัวค่ะ ไหล่ค่ะ นักเรียนพอมีสติกันแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนักเรียน เดากันออกไหมคะ
ไม่ ไม่ออกเลย
อะไรนะคะ
ถ่ายวิดีโอครับ
การถ่ายวิดีโอ
ครับผมการเขียน storyboard
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ storyboard ไม่ใช่ค่ะ อย่างที่ครูถามไปนักเรียนเคยถ่ายรูปโดยใช้อุปกรณ์อะไรใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็อุปกรณ์ในการถ่ายรูป
ไม่ใช่ค่ะ
การตั้งค่ากล้อง
ไม่ใช่ค่ะครูจะมาสอนเรื่อง สื่อในการบันทึกข้อมูลค่ะ เดี๋ยวครูจะแจกใบความรู้นะคะ อุ๊ย แจกไม่ต้องครบทุกคนหรอกเพราะครูเอาแบบคร่าวๆไปเลยมา15ใบอย่างเงี้ย ขอใบนึง นักเรียนใครที่ได้ใบความรู้แล้วดูบนกระดานค่ะ นักเรียนเห็นบนกระดานไหมคะ ในรูปภาพนี้คืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ นักเรียน รู้แค่ว่าคือแผ่นซีดีแผ่น DVD แต่วันนี้ครูจะมาสอน ให้นักเรียน แยกแยะชนิดของการแยกแยะชนิดของอุปกรณ์การ บันทึกข้อมูลนะคะ เทคโนโลยีของอุปกรณ์บันทึกข้อมูลเนี่ย สามารถแบ่งออกเป็น3ชนิด ดังนี้ค่ะ ชนิดที่1ก็คือแบบแม่เหล็กนะคะดูใบประกอบดูประกอบไปพร้อมกับใบความรู้ที่ครูแจกค่ะ ก็คือแบบที่1ก็คือแบบแม่เหล็กนะคะแผ่น floppy disk ลูก นักเรียนรู้จักไหมคะ
เคยเห็นครับ
เคยเห็นนะคะแล้วเคยใช้ไหมคะ แผ่น floppy disk นะคะเป็นเทคโนโลยีแบบ แม่เหล็กที่เป็นเทคโนโลยีแบบเก่าแล้วเราไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าก็ยังมีประโยชน์ในการ เก็บบันทึกข้อมูลได้อยู่นะคะ แล้วก็ความจุของแผ่น floppy disk นะคะมีขนาด 5.2 นิ้วความจุ 320 กิโลไบต์นะคะ หรือ แล้วก็มีขนาด 512 ไบต์หรือขนาด 0.5 กิโลไบต์ค่ะ ต่อมานะคะในแบบแม่เหล็ก ก็คือฮาร์ดดิสก์นะคะนักเรียนเห็นไหมคะที่ครูแจกไปในใบความรู้ รูปที่2ค่ะเห็นชัดไหมคะ
ครับ
แบบที่2นะคะก็คือฮาร์ดดิสก์ค่ะ เป็นแบบแม่เหล็กที่ทำมาจากแผ่นจานกลมๆเคลือบด้วยสารแม่เหล็กที่ใช้เก็บข้อมูลแต่ว่าที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆนี้ก็คือ เขาคุม ไม่ให้เกิดอันตรายค่ะถ้าเราสัมผัสโดยตรง แล้วก็ แบบที่3นะคะก็คือเทปแม่เหล็ก ในแบบ ตลับนักเรียนเคยเห็นไหมคะ
เคยครับ
เคยเห็นที่ไหนคะ
อยู่บนรถครับ
เอาไว้เก็บข้อมูลแบบใดคะ
เพลงครับ
เพลง
ครับผม
นักเรียนเคยเห็นใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นเทคโนโลยีแบบแสงนะคะนักเรียนรู้จักไหมคะสิ่งนี้คือ CD-ROM หรือ DVD-ROM นะคะ CD หรือ CD-ROM หรือ DVD-ROM เป็น จาน แบบ Compact Disc ที่เก็บข้อมูลในรูปแบบเสียงภาพ หรือว่า <coughs> วิดีโอได้ค่ะ ในหนึ่งแผ่นนะคะมีความจุ 1.44 เมกะไบต์หรือ เท่ากับความจุ 600 เมกะไบต์ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเราไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วนะคะเพราะว่าเรามีการเก็บข้อมูลแบบ ที่ใส่ข้อมูลได้เยอะกว่านั้นค่ะแผ่นซีดีมันใส่ได้แค่600 เมกะไบต์นะคะ แล้วก็ ความรู้เพิ่มเติมนะคะที่ครูบอกว่า600 เมกะไบต์ หรือ512 เมกะไบต์เนี่ยเขานับยังไงก็คือ ให้นักเรียนอ่านบนกระดานให้ครูฟังหน่อยค่ะหน่วยวัดข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ1 2 3เริ่มค่ะ นักเรียนง่วงนอนกันไหมคะ นักเรียนยืดอกตัวตรงค่ะ ยืดมือขึ้นมาค่ะ จับที่หัวค่ะ ไหล่ค่ะ หัวค่ะ เข่าค่ะ หัวค่ะ เข่าค่ะ ไหล่ หัวค่ะ นักเรียนมีสติกันนะคะ นักเรียน อมมะนาวไว้ค่ะ ข้อมูลที่ครูสอนไป อมมะนาวค่ะอม
คือครูจะไม่ให้พูดไม่ให้พูดเลยมะนาว
ข้อมูลที่ครูได้สอนไปก็คือนักเรียนจะได้ใช้เอาไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ครูสอนไปเนี่ย นักเรียนก็จะได้ใช้ในเวลาที่นักเรียนต้องการจะเก็บข้อมูลในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเก็บรูปภาพ เก็บวิดีโออย่างเงี้ย นักเรียนก็จะได้ใช้นะคะ ต่อไปครูจะแจกแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำสัก5 นาทีค่ะ เหมือนเดิม
สามเยอะเนาะ
สองคน ทำอย่างนี้แล้วกัน
ในใบความรู้มีทั้งหมด ในแบบฝึกหัดมีทั้งหมด3ข้อ ก็คำตอบก็อยู่ในใบงานใบความรู้ที่ครูแจกไปให้อะค่ะ ไม่ยากค่ะนักเรียนมีแค่3ข้อทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะให้เวลา3นาทีแล้วครูจะเดินไปดูค่ะนักเรียนคนไหนทำไม่ได้ก็ยกมือถามครูได้นะคะ ข้อ1อ่านว่า magnetic storage
Magnetic storage.
คำตอบก็คือข้อ2เนี่ยค่ะ
กลัวเพื่อนคะแนนดีอะ
ข้อ1ทำได้ไหมคะอ่านว่าอะไรนักเรียนรู้ไหม
ทำได้ครับ
Magnetic Storage
ใช่ค่ะ
ผมทำได้ครับครูขวัญ
โอเคค่ะ ทำได้ไหมคะข้างหลัง
ทำไม่ได้เลยครับ
ครูขวัญครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
เชิญค่ะ ทำได้ไหมคะ
ผมข้อแรกผมตอบแล้ว
ข้อ 1
ตอบไปแล้วครับ
ข้อ1อ่านว่าอะไรคะ
Magnetic
ครูครับ อันนี้มันตอบแบบ
Storage
ใช่ค่ะตอบว่าอะไรคะ แบบแม่เหล็กถูกต้องค่ะ
ขาดเลย
นักเรียนสงสัยตรงไหนคะ
มันคืออะไรครับครู
CD-ROM
ครับ
คือหน่วยความจำชนิดใด
ครับผมประมาณไหนครับประมาณ
แบบสุดท้ายที่ครูบอกไปนะคะแบบแสง
อ๋อโอเคโอเคครับครูขอบคุณมาก เชิญครับครูครับ
เดินไปแล้ว
ร้องไห้
ใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้นค่ะ ใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้นค่ะนักเรียนทุกคนเสร็จหมดแล้วนะคะ ต่อไปครูจะมีเกมชื่อว่าเกมหนอนหันษา นักเรียนอยากเล่นกันไหมคะ ครูจะให้นักเรียนพับกบ พบกับ หนอนค่ะ เป็นหนอนที่ครูทำเองกับมือโดยใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนจับกลุ่ม3กลุ่มกลุ่มละ10คน ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ก็จับกลุ่มเลยค่ะ หน้าห้องเลยค่ะหน้าห้องก็ได้ค่ะพื้นที่กว้างดี ออกไปข้างนอกหรือจับกลุ่ม ค่ะกลุ่มละ10คนตรงไหนก็ได้ค่ะ เร็วค่ะ
ครบแล้ว ครบแล้ว ไม่ถึง10 คนไม่ถึง3 คน
ครูจะให้ด้านขวามือของครูเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มหนึ่งรับ หนอนตัวนี้ไปค่ะ
หนอน
กลุ่มสองค่ะ
ครูครับครูแจกหนอนกลุ่มนี้หรือยังทำไมมีแต่หนอนเต็มเลย
เดี๋ยวคนละหนอน
กลุ่มสามค่ะ
ตามเร็ว
ครูจะให้นักเรียน พลิกที่ใต้ตัวหนอนค่ะพลิกที่ใต้ตัวหนอน เชิญค่ะพลิกที่ใต้ตัวหนอนแล้วเห็นข้อความอะไรไหมคะ
เห็นครับ
ที่ข้อความนั้นเป็นชนิด ของอุปกรณ์การเก็บข้อมูลนะคะ แล้วเห็นรูปที่ครูให้ไปไหมคะ ให้นักเรียนนำรูปที่ได้ แปะลงให้ตรงกับ ชนิดของอุปกรณ์การเก็บข้อมูลค่ะ
คุณครูขวัญแล้วมันเกินป่ะครับ
มันแกะได้นะคะเนี่ย
ไม่มันเกินหรือเปล่า เนี่ยของนี่มีมาเต็มเลยเนี่ย
อันที่มันไม่ถูกมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องแปะค่ะ
ก็มันเป็นป๊อปปี้มันใช่ เนี่ย ครูครับเนี่ยแม่เหล็กแม่ครู
ครูให้กระดาษคำตอบหรือรูปไปเกินนะคะเพราะว่าจะให้นักเรียนคัด แปะลงในตัวหนอนค่ะ นักเรียนเร็วๆค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียนกลับไปนั่งที่ เล่าตัวหนอนมาส่งครูค่ะ ได้เท่าไหนได้เท่านั้นค่ะนักเรียนมาส่งครูก่อนค่ะ
กลุ่มหอยจี้หอยอ่ะ
ของผมนะอันนี้ของผมอันนี้คือแปะ
วันนี้ครูก็ได้สอนเรื่อง อุปกรณ์การเก็บข้อมูลนักเรียนก็สามารถแยกแยะ ว่าชนิดของอุปกรณ์เนี่ย มีอะไรบ้าง นักเรียน จำอะไรได้บ้างไหมคะ อุปกรณ์ ชนิดที่หนึ่งชื่ออุปกรณ์อะไรคะ
ป๊อปปี้ดิ
ไม่ใช่ค่ะชื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีว่า แบบที่สอง แบบที่สาม นักเรียนเก่งมากค่ะวันนี้ครูก็ สอนแค่ในเรื่องนี้เดี๋ยวเจอกันคาบหน้าครูจะสอนเรื่องใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเสน่ห์ของตัวเองปล่อยบุคลิกภาพที่เป็นความเป็นเราออกมาเอ็มก็สุดของเอ็มไปแต่ของขวัญเนี่ยขวัญมีนะมีอะไรที่แบบนิ่งๆแต่ฮา เนี่ยพวกเขาอะทำไม คือเขาทำได้อะจริงๆเขาทำได้แต่พับกบเป็นไหมเพื่อนยังจำได้เลยนักเรียนเดี๋ยวครูจะให้พับกบ พบกับกิจกรรมเนี่ยเห็นไหมคือนิ่งๆเขาไปอะแต่มันได้เพราะฉะนั้นขวัญต้องขายความเป็นตัวเองที่เป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วเด็กๆจะรักหนูเหมือนกันนะคะ แต่ตรงเนี้ยที่มัน เนื้อหาที่ดูแล้วทื่อๆเพราะหนูไม่พร้อมเรื่องเนื้อหา หนูอ่านโพยเยอะมาก ใช่ไหม
อ่านวิธีต่อไปขั้นตอนต่อไป
ใช่หนูอ่านตั้งแต่ขั้นตอนของหนูตั้งแต่หนูเกริ่นอาจารย์เห็นหนูเหลือบในกระดาษอยู่เรื่อยๆนั่นคือแสดงว่าไม่พร้อมคือถ้าพร้อมเรารันของเราต่อไปได้เลยโดยที่ไม่ต้อง อ่านอะทีนี้พอใน PowerPoint พอเนื้อหาหนูใส่มาเยอะ หนูก็พะวงกับมันโดยเฉพาะมันจะมีพวกค่าที่เป็นตัวเลขเป็นอะไรเงี้ยที่หนูยังไม่แม่นก็เลยทำให้หันไปจดจ่ออยู่กับตรงนั้นอะเยอะ นะคะทีนี้จะทำไงหลีกเลี่ยงให้กลายเป็นกิจกรรมเห็นไหมพอหนูทำกิจกรรมตรงเนี้ย ซึ่งตอนเพื่อนทำกิจกรรมถ้าหนูไม่พูดใน PowerPoint ละเอียดขนาดนั้นอ่ะหนูมาพูด พ่วงเชื่อมจากกิจกรรมก็ได้เช่นเอาเวลาส่วนใหญ่มาให้เด็กแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมแล้วก็แต่ละกลุ่มออกไปเฉลยพอออกไปเฉลยหนูอธิบายเพิ่มจากช่วงที่เฉลยนั่นแหละก็ได้แล้วจริงๆแทบไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดยิบๆใน PowerPoint เลย ให้ถามนิดนึงเนื้อหาตอนนี้ที่ลงไปทดลองสอนกันเนี่ย เนื้อหานี้เขายังสอนอยู่ในตำราเหรอ ถามจริง โอ้โหสุดยอดมากเลยเนาะตำราประเทศไทย ลองดูนะคะถ้าไหวก็เวลาลงโรงเรียนหนู ถึงแม้เขาจะไม่ใช้แต่หนูเป็นเด็กยุคใหม่แล้วหนูเป็นครูยุคใหม่แล้วหนูกำลังจะไปเจอเด็กยุคใหม่ลองดูเนื้อหาว่ามันควรจะต้องปรับไหมถึงจะอินเด็กถึงจะอินด้วยเพราะไปถาม floppy disk อะ เอา floppy disk มาพูด ถามจริงพวกเราทันไหม ได้ใช้ใช่ไหม ได้ใช้ มันควรจะปลายๆมาเพราะมันคือยุคของอาจารย์อะที่ใช้ floppy disk นี่เป็นหลักโอ้โหแล้วคิดดู CI เรื่องหนึ่งอาจารย์ต้องใช้ floppy disk กี่อัน ยกฮาร์ดดิสก์ไปเลยค่ะแบกเคส ไปร้านเพื่อ write แผ่นเพื่อทำอะไรเงี้ยนั่นยุคประมาณกี่ปีได้ไหม20 กว่าปีก่อนอะยุคของ floppy disk ณปัจจุบันแม้กระทั่ง CD เป็นไงคะบริษัทพินโค ไปเรียบร้อยค่ะเจ๊งกระบงไปแล้วมันเริ่มไม่ใช้ CD ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างมันเริ่มถูกแขวนอยู่บนระบบ Cloud Computing ถูกไหมคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราคนเป็นครูเราก็ต้องปรับเนื้อหาตามความเหมาะสมตามยุคสมัยด้วยโดยเฉพาะครูคอมครูที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเราต้องตาม นะคะของขวัญเมื่อกี้ใช้ไป 16.31 เวลาไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าการบริหารจัดการในรายละเอียดพอดูในกิจกรรมของหนูเนี่ยส่วนของกิจกรรมหนูเตรียมมาดีอ่ะแต่ให้เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ ไม่น่าจะเกิน2นาทีเพราะอาจารย์ยกธงแล้วถูกไหมอาจารย์ยกธงเขียวแล้วหนูได้เริ่มแจกเนี่ยไปแป๊บหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งหนูจบที่ใช้เวลากิจกรรมนั้นไปวันนาทีครึ่งเอง ซึ่งมันน้อยมากอาจารย์เสียดายแทนที่หนูจะลดการพูดสไลด์แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในใบความรู้ให้เด็กแล้วเดี๋ยวเรามาแทรกเอาจากกิจกรรมจะดีกว่านะคะเดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้ในครั้งที่2ไปทางซ้ายจะหลายคะแนนเหมือนกันนะคะอาทิเช่นความถูกต้องของเนื้อหาหนูได้แค่2เองเพราะหนูอ่านสไลด์เยอะนะคะแล้วก็การเสริมแรง ทำกี่ครั้ง1ครั้ง ตอนไหนบ้าง อาจารย์ได้ยินทันมา1ครั้งก็คือเก่งมากตอนไหนนะตอนทำแบบหรือตอนท้ายๆแล้วนี่แหละ แล้วก็อ๋อการใช้กิจกรรมไอ้นี่ด้วยของหนู อะไรนะบริหารร่างกายของหนูอ่ะหัวอะไรนะคะ หัวเข่าแล้วก็ไหล่ คือครั้งแรกอะใช้ได้ แต่พอครั้งที่สองมันเริ่มจืดเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันให้อาจจะต้องเตรียมกิจกรรมใหม่หรือต้องทำไงให้บิวให้สนุกขึ้นกว่าครั้งแรกหนูอย่าลืมใช้ความหน้านิ่งของหนูอะให้เป็นประโยชน์ไปหามุกมาอีกแล้วมุกหน้านิ่งๆอย่างนี้แหละเอาไปซัดทีเดียวเนี่ยผู้เรียนหงายเลยเห็นไหมเจอพับกบเข้าไปก็ คือพูดอะไรต่อไม่ถูกกับผู้เรียนที่นั่งฟังอยู่นะคะ ทีนี้อะไรอีก PowerPoint ของหนูตัวข้อความชัดเจนแต่ว่าขาดภาพ ภาพตกแต่งหลายๆหน้าใช่ไหมเมื่อกี้อาจจะไม่มีสไลด์ PowerPoint ที่หนูปริ้นให้แล้วก็เนื้อหาถ้าเป็นป .6 อาจจะแน่นเกินไปกับการที่มีตัวอักษรและตัวเลขอะไรยุบยิบไปหมดนะคะทำไงก็ได้ให้เด็ก จำได้ง่ายๆใส่ข้อความแต่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าป .6 ก็ยังถือว่าเป็นช่วงชั้นของเด็กเล็กอยู่ นะคะ รอบหน้าลองไปทำกันบ้านมาดูว่าจะสอนเด็กประถมอีกไหมหรือว่าเฮ้ยหน้านิ่งๆอย่างหนูเนี่ยจริงๆอาจารย์ถ้าอนาคตนะเลือกได้นะลงครูมัธยมเพราะอะไรรู้ไหมไอความนิ่งๆกวนๆของหนูอย่างเงี้ยแหละมันจะทำให้เด็กที่เป็นเด็กเขาเรียกอะไรอะช่วงวัยรุ่นตอนต้นมันเฟี้ยวแล้วมันชอบไอ้ครูหน้าตาแบบกวนๆอย่างเงี้ยแล้วหนูจะเอาเด็กอยู่ นะคะแต่ถ้าเด็กเล็กเขายังรับมุกหนูไม่ทันนะคะบางทีมุกพับกบหนูมันอาจจะแปวไปเลยก็ได้แต่เนี้ยคือเพื่อนไงเมื่อกี้เพื่อนยังได้อยู่นะคะไปสะสมมุกไว้หากินกับหน้านิ่งๆของตัวเองนะคะแล้วก็เอาความแม่นของเนื้อหาเป็นหลักนะคะเพราะว่าคนเป็นครูจะถ่ายทอดเนื้อหาแล้วหนูยังต้องมีโพยในการอ่านแล้วอ่านเกิน 50% มันทำให้ขาดความน่าเชื่อถือนะคะเตรียมตัวเองให้พร้อม มีเรื่องอะไรอีกของหนูเสน่ห์ของหนูอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่ความนิ่งแล้วก็กิจกรรมที่เอามาใช้ครั้งแรกใช้ดีนะคะแต่ครั้งต่อไปถ้าต้องใช้อีกถ้าหนูใช้อีกเป็นรอบที่3เรียบร้อยเลยนะคะกิจกรรมนั้นมันหมดคุณค่าไปเลยไอ้ที่จับหัวจับเข่าอะไรเงี้ยนะคะ ของหนูมีการประเมินผลหลากหลายนะมี เอ๊ะเมื่อกี้แบบฝึกหัดได้ทำไหม แบบฝึกหัดก็คือโจทย์ตัวนี้ใช่ไหมคะที่เอาไว้แปะอ๋อโอเคนะคะมีแบบฝึกหัดกิจกรรมกลุ่มการตอบคำถามแล้วก็ รู้สึกจะเป็นรายแรกเลยหรือเปล่าคะที่มีสื่อ ประดิษฐ์คือทำเองกับมือมา
ใช่ไข่
นั่นแหละนะคะเพื่อนหิวไข่เลยใช่ไหม
เห็นแล้วหิวเลย
นะคะ ของลูกกอล์ฟก็ทำมือ ตัวการ์ดคำถามใช่ไหมคะ นะคะเนี่ยเห็นไหมพอมันมีสื่อพวกนี้มานะคะมันช่วยสร้างสีสันได้เยอะเลยแต่สำคัญคือเราจัดการกับเวลาให้ดีๆเพราะว่าสื่อพวกนี้กว่าจะแจกกว่าจะเริ่มอย่างน้อยๆก็4นาที5นาทีเข้าไปแล้วนะคะแล้วมันจะมีประโยชน์มากเพราะว่าถ้าเราอุตส่าห์ทำแล้วเราลวกเวลาเมื่อกี้หนูใช้เป็นนาทีครึ่งกับสื่อตัวนี้ ทำตั้งนานใช่ไหมคะ โอเคเนาะนะคะฝากไว้ไปดูจุดขายของตัวเองว่าครูอย่างเราควรจะมาบุคลิกไหนนะคะเดี๋ยวพี่เขาตัดต่อวิดีโอเสร็จก็ไปดูบุคลิกตัวเองผ่าน YouTube แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้เหรอตอนสอนแล้วเราจะทำไงให้มันสนุกในแบบที่เป็นเรานะคะโอเคขอบคุณค่ะ